五个字成语 สำนวนห้าอักขระ 五个字成语 สำนวนห้าอักขระ 贪多嚼不完 กินมากเกินไปก็ไม่ย่อย 贪多嚼不完 กินมากเกินไปก็ไม่ย่อย 贪图多吃，消化不了 ถ้ากินมากเกินไปก็ย่อยไม่ได้หมด 贪图多吃，消化不了 ถ้ากินมากเกินไปก็ย่อยไม่ได้หมด 比喻工作或学习，图多而做不好或吸收不了 อุปมาสำหรับการทำงานหรือการเรียนที่มากจนเกินไป ย่อมจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดี 比喻工作或学习，图多而做不好或吸收不了 อุปมาสำหรับการทำงานหรือการเรียนที่มากจนเกินไป ย่อมจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดี ชายหนุ่มที่มั่นใจในตัวเองมากเกินไปคนนี้ เขาโลภมาก เขาพยายามเริ่มต้นธุรกิจใหม่ในเมืองสามแห่งในเวลาเดียวกัน ตัวเขาเพียงคนเดียวไม่สามารถควบคุมลูกจ้างและขจัดการคอร์รัปชันในแต่ละธุรกิจ ในที่สุดธุรกิจของเขาทั้งสามแห่งก็ประสบปัญหาขาดทุน ล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่า นี่แหละเรียกว่า ทานตัวเจียวปู้หลาน กินมากเกินไปก็ไม่ย่อย ชายอีกคนเขาเปิดร้านขายยางรถยนต์ ขายดีมีรถเข้ามาเปลี่ยนยางทุกๆวัน วันละ 2 ถึง 5 คัน เขาคิดโลภอยากได้เงินมากๆ เขาคิดว่าถ้าเขาสามารถผลิตยางรถยนต์ได้เอง เขาคงจะกำไรมากกว่านี้อีกหลายเท่า โดยไม่ศึกษาวิธีผลิตยางรถยนต์ให้ถี่ถ้วน เขาลงทุนเปิดโรงงานผลิตยางรถยนต์ควบคู่ไปกับร้านขายยางรถยนต์ ในที่สุดกิจการทั้งสองอย่างก็ล้มเหลวจนหมดสิ้น นี่แหละ ทานตัวเจียวปู้หลาน กินมากเกินไปก็ไม่ย่อย ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ